ดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาดิ
เฮ้ยเอาทีละตัวดิ
ก็หาอยู่เนี่ยว่าจะเอาตัวไหนเนี่ย
ก็ผูก
มึงผูกรวมกันหมดเลยเหรอ
<laughs> ผูกกัน ผูก ผูกเลยนั่นมันแล้ว
แล้วจะแกะยังไงวะเนี่ย ฮะ แล้วมันจะแกะยังไงเนี่ย
เออปล่อยเดี๋ยวหาวิธีเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไล่ดีๆนะเว้ย
ดึงสายผิดเที่ยเลยนะ
เท่าไหร่ไปแล้ว2ใช่ไหม
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ มันเลือกไม่ได้เนี่ยพัน <laughs> เอาร้อยไหมตัวดิ
ลากมันดึงน้ำไปกู
มึงลากก็เปิดตัว
มันไรได้หนักกิโล
ทำไม
เดี๋ยวก็ต้องล้างแล้วแหละไม่ได้หรอก
ฮะ
เดี๋ยวจะร้อยตัวไง
เอาไข่ 4-5 เซนมาละ
โอ้โหน้ำไม่อยู่น้ำแรง
น้ำแรง
7-8 เซนก็ลง น้ำมันแรง
กว่าไถบอสมันไอ้เจ๊ผายเจอแต่ปากกาย
นี่จัดให้กูสักลูกนะ
ได้
เอาตัวเดียวนั่นนะ
โอ้โหนี่
เออ
ปากดาปลาซิ่ง
แข่งเขาหมดที่กู
โอ้โหก็ เน่าเลยแกะมือมากยังไม่ได้แกะมาหมดเลยเนี่ย ติดที่ไข่เต็มเลยนะปลาดุด เป็นร้อยอ่ะ แล้วก็ปลาขาวเนี่ยเต็มเลยนะ ไม่ไหวเหนื่อย ก็ร้อนต้องกลับมาใส่เสื้อ
ข้างบน
บ้า
บอลเทเอาหมดเลยนะถุงนั้นน่ะ
ทั้งหมดเลยนะพี่
เออเอาคัดปลากดปลาหนังมาไว้เนี่ย อันเนี้ยปลาเก็ตมึงเอาไปใส่ถังไว้ มึงเอายี่ตกไว้ให้กูนะ
หมดแล้วมือผม
เอาออกมาเลย
อยากได้สักกี่ นี่ปลาหนัง
หมา
เอามาเทเลยบ้างนี่ในทางนี้เนี่ยนั้นไม่ต้องเทนั้นมี
โอ้โห มีใครประวัติเนี่ย ยังเท น้ำมันให้เดี๋ยว
ปลากายก็เป็นร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหเยอะจัง
บอถุงเราก็ชิบหาย30 50ได้มั้ง กระเบนด้วยนะกระเบนป๊อก
เอา ถุงอาไม่ต้องเทอาถุงรถเดี๋ยวดึงออกอาถุงรถ ปะ มีป่ะปรากฏ
เพื่ออีกศพไว้ให้มัน
จะตกเลยไว้ผมนะ ปลากายร่วมร้อยเนี่ย
แล้วมึงยังไงไอ้ลี่โทรตามพ่อตามมาเปล่า
ฮะ
พ่อตามมึงอะยังไง
เดี๋ยวจะโทรหาพี่ดีกว่าให้มันเอารถกระบะมา ให้มาแกะเอาเลย
มันตะเกียงไม่มา